สวัสดีเพื่อนๆที่กำลังรับชมคลิปวิดีโออยู่นะคะ ดิฉันนางสาวนุชวรา วงศา สารสนเทศ สี่จุดสองจุดสอง วันนี้ก็จะมาสาธิตการทำโปรแกรม Visual Basic สองพันสิบ นะคะ วันนี้ก็จะมาสอนทำข้อมูลรหัสพนักงานและข้อมูลลูกค้านะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็กดเลือก Start ค้นหาโปรแกรม Visual Basic นะคะ แล้วคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกคลิกตรงไฟล์ Open นะคะ จากนั้นก็คลิกตรง Add New Item นะคะ แล้วเลือก Windows Form แล้วกด Add ค่ะ เราก็จะได้ฟอร์มแรกขึ้นมานะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตรงเข้าไปที่ Property นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อหัวข้อนะคะ ให้เป็นข้อมูลรหัสพนักงานนะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตรงเข้าไปที่ Toolbox นะคะ เลือก Employee นะคะ Info นะคะ แล้วคลิกตรงที่สามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ เลือกกด Detail นะคะ แล้วลากมาวางบนฟอร์มค่ะ แล้วตรงเข้าไปที่ Employee อีกครั้งนะคะ แล้วเราก็เลือก Data Grid View นะคะ แล้วลากมาวางบนฟอร์มค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ Toolbox นะคะ แล้วทำการค้นหา Button นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ มาวางบนฟอร์มนะคะ สาม Button ด้วยกันนะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปที่ Employee นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อตรงแท็กนะคะ ชื่อแรกเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อพนักรหัสพนักงานนะคะ ชื่อที่สองเราจะเปลี่ยนเป็นชื่อพนักงานนะคะ ชื่อที่สามเราจะเปลี่ยนเป็นวันที่นะคะ ชื่อที่สี่เราจะเปลี่ยนเป็นที่อยู่นะคะ และชื่อที่ห้าเราจะเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรนะคะ และเราจะไปเปลี่ยนชื่อตรง button นะคะ ชื่อแรกก็จะเป็นเพิ่มข้อมูลนะคะ ชื่อที่สองก็จะเป็นลบข้อมูลนะคะ และชื่อที่สามก็จะเป็นบันทึกข้อมูลนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปทำการเปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษให้เป็นภาษาไทยนะคะ ในตารางนะคะ คลิกขวานะคะ แล้วเลือก Edit Column นะคะ แล้วไปเปลี่ยนชื่อตรง Header Tag ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนชื่อครบแล้วนะคะ เราก็มากดโอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการใส่โค้ดทั้งสามปุ่มนะคะ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มเพิ่มข้อมูลนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดการเพิ่มข้อมูลนะคะ ต่อไปเราจะไปทำใส่โค้ดตรงปุ่มลบข้อมูลนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดลบข้อมูลนะคะ ต่อไปเราจะทำการใส่โค้ดตรงบันทึกข้อมูลนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดบันทึกข้อมูลนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับข้อมูลพนักงานนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการทำฟอร์มค้นหาข้อมูลลูกค้านะคะ ค่ะ แล้วเราก็ตรงไปที่ Toolbox นะคะ เพื่อค้นหาคำว่า Group Box นะคะ จากนั้นก็ลากมาวางบนฟอร์มค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็เลือกตรง Toolbox นะคะ แล้วค้นหาคำว่า Radio Button นะคะ แล้วลากมาวางค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เปลี่ยนไปที่แท็กนะคะ ชื่อแรกก็จะเป็นรหัสลูกค้านะคะ ชื่อที่สองก็จะเป็นชื่อและนามสกุลลูกค้านะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะคลิกตรง Toolbox นะคะ เพื่อค้นหาคำว่า Label ค่ะ แล้วเราจะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้เปลี่ยนคำว่าคำค้นหาค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะค้นหาคำว่า Text Box ค่ะ แล้วลากมาวาง จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะไปที่ Toolbox นะคะ แล้วค้นหาคำว่า Button นะคะ แล้วลากมาวาง แล้วเปลี่ยนให้เป็นชื่อคำว่าค้นหานะคะ แล้วก็ตรงไปที่ Data Source นะคะ แล้วตรงคำว่า Customer Info นะคะ เราก็จะเห็นสามเหลี่ยมเล็กๆค่ะ แล้วเลือกคำว่า Data Grid View นะคะ แล้วลากมาวางนะคะ เราก็จะได้ตารางอย่างที่เห็นนะคะ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วเลือก Edit Column นะคะ แล้วเราก็ไปเปลี่ยนชื่อตรง Header Tag นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ใส่เปลี่ยนชื่อไปครบทุกชื่อแล้วนะคะ เราก็จะกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะทำการใส่โค้ดที่ปุ่มค้นหานะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดสำหรับปุ่มค้นหานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับฟอร์มค้นหาข้อมูลลูกค้าค่ะ ค่ะ และฟอร์มสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการสร้างเพิ่มข้อมูลลูกค้านะคะ ทำการเปลี่ยนชื่อตรงแท็กนะคะ ค่ะ แล้วตรงเข้าไปที่ Data Source นะคะ แล้วกดเลือก Customer Info นะคะ แล้วเลือกคำว่า Detail ค่ะ แล้วเราก็ลากมาวางในฟอร์มนะคะ แล้วก็มากด Customer Info เหมือนเดิมนะคะ แล้วกดเลือก Data Grid View นะคะ แล้วลากมาวางค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตรงไปที่ Toolbox นะคะ เพื่อค้นหา Button นะคะ แล้วลากมาวางค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ ตรงเข้าไปที่ Property นะคะ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อตรงแท็กค่ะ ปุ่มแรกนะคะ เป็นปุ่มเพิ่มข้อมูลนะคะ ปุ่มที่สองนะคะ ก็เป็นปุ่มลบข้อมูลนะคะ ปุ่มที่สามก็เป็นปุ่มบันทึกข้อมูลนะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ไปทำการเปลี่ยนชื่อตรงหัวข้อนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตรงเข้าไปที่ Property นะคะ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อตรงแท็กค่ะ อันแรกก็จะเป็นรหัสลูกค้านะคะ อันที่สองก็จะเป็นชื่อลูกค้าค่ะ อันที่สามก็จะเป็นวันที่นะคะ อันที่สี่ก็จะเป็นที่อยู่ค่ะ อันที่ห้าก็จะเป็นเบอร์โทรค่ะ และสุดท้ายก็เป็นอีเมลเหมือนเดิมนะคะ แล้วต่อไปเราจะทำการเปลี่ยนชื่อในตารางนะคะ ให้คลิกขวาค่ะ แล้วเลือกตรงคำว่า edit column นะคะ แล้วค้นหาคำว่า header tag นะคะ แล้วทำการเปลี่ยนชื่อค่ะ ค่ะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อครบแล้วนะคะ แล้วก็กดโอเคค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการใส่โค้ดนะคะ ตรงปุ่มเพิ่มข้อมูลนะคะ ค่ะ นี่นะคะคือโค้ดสำหรับปุ่มข้อเพิ่มข้อมูลนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่โค้ดตรงปุ่มลบข้อมูลนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดลบข้อมูลนะคะ ต่อไปเราจะใส่โค้ดบันทึกข้อมูลนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นโค้ดสำหรับบันทึกข้อมูลนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับฟอร์มเพิ่มข้อมูลลูกค้านะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ทำการรันข้อมูลให้เพื่อนๆดูนะคะ กดที่ปุ่มสีเขียวค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำการรันข้อมูลพนักงานนะคะ เริ่มแรกเราก็มาเพิ่มข้อมูลนะคะ แล้วเราก็สมมุติชื่อเข้าไปค่ะ เปลี่ยนวันที่นะคะ และเพิ่มที่อยู่นะคะ และเบอร์โทรนะคะ แล้วเราก็ทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ค่ะ ข้อมูลก็จะขึ้นแสดงให้เห็นบนหน้าจอนะคะ แล้วเราทำการลบข้อมูลนะคะ ค่ะ ข้อมูลมันก็จะหายไปนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็ทำการรันข้อมูลค้นหาลูกค้านะคะ อันดับแรกเราก็ลองค้นหารหัสลูกค้านะคะ ใส่รหัสเข้าไปค่ะ ค่ะ แล้วเราทำการค้นหานะคะ หมายเลขสี่ก็จะขึ้นมานะคะ ต่อไปเราก็ทำการค้นหาชื่อและนามสกุลลูกค้านะคะ เราก็ใส่อักษรย่อเข้าไปค่ะ เป็นมอม้านอหนูนะคะ ทำการค้นหาค่ะ ค่ะ ชื่อก็จะขึ้นมานะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะทำการรันข้อมูลเพิ่มข้อมูลลูกค้านะคะ อันดับแรกก็เพิ่มข้อมูลค่ะ สมมติชื่อลูกค้าเข้าไปนะคะ วันที่นะคะ ที่อยู่ค่ะ เบอร์โทรนะคะ และอีเมลนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลนะคะ ข้อมูลก็จะแสดงให้เห็นบนหน้าจอนะคะ แล้วทำการลบข้อมูลนะคะ ข้อมูลเราก็จะหายไปค่ะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำคลิปวิดีโอ ข้อมูลพนักงานและข้อมูลลูกค้านะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ